สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องภูผาชัยชัยผาโชคนะครับ ก็ เดี๋ยววันนี้ก็จะออกเดินทาง นะครับ ออกเดินทางไปยังพิษณุโลก นะครับ บอกลูกก่อน แป้งล่ำเอ้ย แป้งล่ำ เดี๋ยวพ่อไปทำบุญก่อนนะลูกนะ พ่อไปทำบุญที่พิษณุโลก แป้งล่ำก็อนุโมทนาบุญเอานะลูก รู้ไหม อนุโมทนาบุญเอานะลูกนะ เดี๋ยวพ่อจะให้ พ่อเขามาดูแป้งล่ำ พ่อเอาหญ้ามาไว้ให้แล้วนะครับนู่นก็เทไว้ส่วนหนึ่งแล้วแต่เมื่อคืนนะครับ ก็เหลืออีก3กระสอบแล้วก็มีผลไม้ นะมีผลไม้แตงโมแอปเปิลพ่อซื้อมาไว้ให้ เดี๋ยวพ่อเขาจะเอาไว้ให้แป้งล่ำกินนะลูก นะ เดี๋ยวพ่อไปทำบุญแล้วนะ อนุโมทนาสาธุด้วยนะลูกนะเกิดชาติหน้าฉันใดก็จะมา เกิดเป็นวัวเป็นควายนะลูกนะ ทำบุญเยอะๆกินมังสวิรัตินี่แหละลูกนะกินบุญ นะ โอ้กินเกือบหมดแล้วเนี่ย นะครับ เดี๋ยวพ่อก็จะเดินทางนะลูกนะแปลงร่างเป็นเด็กดีอยู่บ้านนะลูกนะ พ่อก็ไม่ได้มีกล้องวงจรปิดมองไม่เห็นแป้งล่ำหรอก นะ เดี๋ยวพ่อก็วิดีโอ โทรคุยกับพ่อดูไม่รู้พ่อเปิดวิดีโอคอลเป็นหรือเปล่าเดี๋ยวก็จะให้ปุ๊นะครับ ให้น้องปุ๊มาช่วยดูอีกครั้งหนึ่ง นะครับไม่ได้ก็อาจจะโทรวิดีโอคอลกับน้องปุ๊ ขอดูแป้งล่ำนะครับ แล้วก็ถุงทองออมเงิน นะครับ พอเสร็จจากงาน พระป่านะครับวัดโคกสมอก็จะเดินทางกลับทันทีเลย นะครับก็เดินทางยาวเลยก็จะมาดูลูกก็ถึงนี่น่าจะประมาณ4 ทุ่ม 4-5 ทุ่ม นะครับ ก็จะเปิดไฟไว้อย่างนี้ทั้งวันทั้งคืนนะครับเพราะว่าเผื่อกลางคืนพ่อเขาลืมเปิดหรือว่าหาสวิตช์ไม่เจอ นะครับ ถุงทองออมเงินอย่าเพิ่งออกมาลูก เข้าบ้านก่อน ออกไปไม่ได้เลยเพราะว่าดินเมื่อคืนฝนตก ถุงทองออมเงินอยู่เฉยลูกอยู่เฉยก่อน อยู่เฉยก่อน เดี๋ยวพ่อไม่ได้อยู่บ้านนะ เนี่ยออมเงิน ออมเงินนี่ดื้อกว่าถุงทองนะเนี่ย ดูสิ พ่อไม่ได้อยู่บ้านนะลูกนะ พ่อไม่ได้อยู่บ้านเดี๋ยวพ่อจะไปทำบุญนะลูกนะ เดี๋ยวให้พี่ปุ๊มาช่วยดูแลนะลูกนะ พ่อไปทำบุญแป๊บหนึ่งนะฮะ ส่วนแป้งล่ามก็จะมีคุณพ่อมาดูแลแล้วก็มีนะมีปุ๊มาช่วยดูแลด้วย นะครับ นะ โอเค นะครับอนุโมทนาบุญเอานะลูกนะพ่อไปทำบุญให้นะลูกเนาะ ก็ครับก็ บอกลูกๆนะครับถุงทองออมเงิน แป้งล่ำ นะครับว่าพ่อจะไปทำบุญพิษณุโลก นะครับ ก็ ต้องออกเดินทางนะเพราะว่าขับรถไม่เร็วนะครับขับไปเรื่อยๆ นะต้องใช้เวลาในการเดินทางนิดนึง นะครับ เป็นบุญเป็นกุศลนะครับก็ทำเพื่อลูกๆนะครับแล้วก็ เป็นการทำบุญ นะครับกับ ผู้ใหญ่ใจดีกับ FC ทั่วโลก นะครับนะ รวมถึงแอดมินทุกท่าน นะครับก็ทำบุญ ในการเดินทางครั้งนี้นะครับไปยังพิษณุโลกอีกครั้งหนึ่ง นะก็อนุโมทนาบุญสาธุบุญร่วมกัน นะครับ การเดินทางก็ใช้เวลา7ชั่วโมง นะครับเวลา7ชั่วโมงหน่อยๆในการเดินทาง นะครับระยะทางจาก อินแปลงไปถึง พิษณุโลกนะครับก็400กว่าโล400กว่าโลเกือบ500โล นะครับใช้เวลา7ชั่วโมงในการเดินทาง นะครับก็ ไปเรื่อยๆนะครับค่อยๆวิ่งค่อยๆเดินทาง นะครับ เป็นห่วงลูกๆไหมก็เป็นห่วงนะครับเป็นห่วงลูกๆอยู่ นะครับ เพราะว่าก็เราได้รับปาก FC ไปแล้วนะครับได้รับปาก FC แล้วก็ต้อง เดินทางไปนะครับแล้วก็ เป็นบุญนะครับเป็นบุญเป็นกุศลซึ่งมันไม่ค่อยได้มีบ่อย นะครับ เราก็ไปร่วมๆกันแล้วก็ นัดเจอกันที่นู่นนะครับเพราะว่าถ้าวิ่งไปตามคณะ ผมน่าจะไปไม่ทันนะเพราะว่าผม ไม่ได้ขับรถเร็วไม่ได้เหมือนแต่ก่อนนะครับแล้วก็ อะไรหลายๆอย่างนะครับก็ไปเรื่อยๆ 7-8 ชั่วโมง นะครับไม่น่าจะเกิน8ชั่วโมง นะครับไปเรื่อยๆเอาพิษณุโลก นะครับ นี่ ก็บอกลูกๆก่อนนะบอกแป้งล่ำบอกถุงทองบอกออมเงินเดี๋ยวพ่อจะเดินทาง นะให้อยู่บ้านนะแล้วก็ให้สาธุบุญ นะครับที่พ่อแม่ไปทำให้นะครับ ก็ให้เขาได้รับผลบุญ ในแต่ละครั้งที่เราทำ นะครับก็ทำให้เขาด้วยแล้วก็มี FC ผู้ใหญ่ใจดีก็ทำให้ด้วย นะครับ หลายท่านนะครับไม่ว่าจะเป็นค่า อาหารค่าผลไม้ นะครับค่าหญ้า นะครับค่านู่นค่านี่ทำให้ทั้งถุงทองออมเงินทั้งแป้งล่ำ นะครับ เป็นบุญเก่าของเขา ครั้งที่เขายังเป็นมนุษย์อยู่เนาะเขาก็ทำบุญทำอะไรไว้อาจจะไม่เยอะ นะครับเกิดมาชาตินี้มาใช้กรรมนะครับก็ มีคนอุปถัมภ์ดูแล ทั้งผลไม้ทั้งโน่นทั้งนี่แล้วก็ถือว่า อาจจะโชคดีกว่า หลายๆตัวนะครับในจำนวนสัตว์ อยู่ที่นี่ก็ไม่มีอะไรที่นั่นแล้วทุกอย่างก็ เตรียมแล้วก็จัดไว้เรียบร้อยแล้ว นะครับ ที่หลับที่นอนนะครับเมื่อคืนฝนตกลงมาก็ทรายก็ชุ่มๆนะครับชุ่มๆไอฝนหน่อยแต่เมื่อคืนก็ตกไม่แรง นะเมื่อคืนตกไม่แรงเท่าไหร่นะครับที่บ้านอินแปลงแต่ก็พอให้ดินเปียกชุ่ม รดต้นไม้ได้ นะครับ ลูกๆนี่ก็จัดให้หมดแล้วล่ะนะครับแล้วก็ รอ นะครับรอพ่อเข้ามาแล้วก็ น้องปุ๊นี่เคยดูถุงทองออมเงินอยู่แล้วรู้วิธีอยู่แล้ว นะครับส่วนแป้งล่ำพ่อเขาก็ดูประจำ นะครับนะพ่อเขาดูประจำเวลาเราเดินทาง ก็เดี๋ยวรอพ่อเข้ามาแป๊บหนึ่งก่อนนะครับรอให้พ่อเข้ามาแล้วเราค่อย ทำการออกเดินทาง นะครับเพราะว่าต้องมีคนมาดูทันที นะครับ อาหารการกินของแป้งล่ำก็ จัด3เวลาเช้าเที่ยงเย็นนะครับที่เหลือจะเป็นหญ้าสดแล้วก็เป็นฟาง นะส่วนถุงทองออมเงินก็ไม่ห่วงนะครับเป็นอาหารเม็ดให้ทีเดียวแล้วจบเลย อาหารเม็ดปลาเส้นน้ำนะครับอย่าให้ขาดใส่ไว้แค่นั้นพอ นะถุงทองออมเงินไม่เท่าไหร่แต่แป้งล่ำนี่ตัวโตมาก นี่ ตัวโตแล้วก็กินเยอะนะครับต้องให้อาหารตามเวลา นะครับอย่างนั้นน้องจะหิวแล้วน้องถ้าน้องหิวน้องนอนไม่อิ่มนะครับจะไม่นอนเลย นะครับนู่นนะหญ้าหวานนะครับเอามานะพ่อไม่อยู่นะเดี๋ยวพ่อไปพิษณุโลกนะลูกนะ พ่อจะออกเดินทางไปพิษณุโลกทำบุญนะแป้งล่ำอยู่บ้านนะลูกนะ รู้ไหมคนดีต้องอยู่บ้านนะ รู้ไหมคะ หนูต้องอยู่บ้านนะเดี๋ยวพ่อไปเดี๋ยวพ่อรีบกลับมานะลูกนะ พ่อรีบกลับไปกลับมารู้ไหม คนเก่งนะเนี่ย สาธุกันสาธุสาธุ สาธุ <laughs> นะ โอเค บ๊ายบาย <laughs> นะครับก็ให้กินผลไม้ละนะครับแล้วก็มีหญ้าให้แล้วก็ตรงนู้นอีก3กระสอบ โอเคครับ FC ก็นะทุกอย่างก็เรียบร้อยละเดี๋ยวเราก็เตรียมตัวออกเดินทาง นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เป็นกำลังใจด้วยนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ